สวัสดีครับ ผมทิมที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car นะครับ สาขาประดิษฐ์มนูธรรม วันนี้จะมาพบกับ Toyota Camry Hybrid นะครับ 2.5G ตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราคาเรื่องไมล์เดี๋ยวเราไว้คุยกันทีหลังเลย ให้ดูตัวรถก่อนเลยครับ โอเคครับ ครับ และตอนนี้เรามาชมดูภายในกันนะครับผม ดูจากในกล้องนะ ตรงเนี้ยโอ้โห หนังยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าสังเกตด้านที่เปิดกระจกด้านบนเนาะ ยังมีถุงพลาสติกคลุมอยู่เลยที่ส่องกระจกนะ ตัวนี้ก็มีซันรูฟให้ด้วยครับผม จริงๆอยากให้ดูหนัง โอ้โห หนังยังใหม่อยู่เลย แทบเหมือนไม่ค่อยมีคนใช้งานเลยนะครับผมกับรถตัวนี้ ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ทาง Toyota Camry ตัวนี้เขาให้มาเต็มอยู่แล้วครับกับปี 2019 เนี่ยให้มาแน่นแน่นอนก็ต้องในเรื่องของระบบเบรกนะครับ มาครบ ตรงนี้มั่นใจในความปลอดภัยของ Toyota ได้เลยครับผม ครับ หลังจากที่เราพาชมตัวรถกันแล้วนะครับผม กับ Toyota Camry 2.5G Hybrid นะครับ รถปี 2019 นะครับ มาอยู่ที่ 97,000 นะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะอยู่ที่ 1,257,000 บาทนะครับผม แล้วก็รถตัวเนี้ยถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยครับ หรือว่าจะเอาดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ทีมเลย ตามที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยครับผม ถ้ายังไงตรงนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ